ในครั้งนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
นะครับก็ช่วงนี้อยู่ในกิจกรรมของปักษ์ใต้ Design Week นะครับซึ่ง วันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของคนรุ่นใหม่ ในการที่จะมาร่วมกันสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับโดยการใช้รูปแบบดีไซน์ใหม่ๆ ซึ่งจะเป็นแรงผลักดันให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีความสำนึกในการที่จะดูแลความปลอดภัยและใช้ถนนสัญจรไปมาร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับนี่คือวันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของคนรุ่นใหม่ๆ ซึ่งมาจากยะลาปัตตานีนะครับหลายๆแห่งก็นำผลงานในการออกแบบของแต่ละชุมชนในแต่ละพื้นที่มานำเสนอ เพื่อให้คนในชุมชนย่านเมืองเก่าสงขลา ได้นำมาเพื่อต่อยอดและประยุกต์ให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่
หลังจากที่เราชมนิทรรศการหรือผลงานในวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีนะครับเป็นการออกแบบซึ่งเป็นแรงจูงใจไม่ว่าในรูปแบบหรือสีสัน แต่ผมก็ได้ให้ข้อคิดนิดหนึ่งว่าในการดูแลเรื่องความปลอดภัยเนี่ยต้องไปคำนึงถึงระเบียบข้อกฎหมายที่กำหนดด้วย เช่นทางม้าลายเนี่ยซึ่งมันจะมีกฎหมายกำหนดว่าการใช้สีทางม้าลายต้องใช้สีแบบไหนและรูปแบบไหนที่มันจะก่อให้เกิดอันตรายนะครับการออกแบบถือว่าเป็นมิติใหม่ แต่ให้คำนึงถึงระเบียบข้อกฎหมายที่ทางราชการกำหนดด้วยให้มันสอดคล้องกับตัวบทกฎหมายนะครับ บางทีรูปแบบที่เราออกไปเนี่ย แทนที่เราจะป้องกันอุบัติเหตุอาจจะเป็นการเพิ่มอุบัติเหตุก็ได้ อันนี้ก็ได้ข้อคิดนะครับสำหรับ การออกแบบ แต่ถามว่าแนวคิดสร้างสรรค์สำหรับ เมืองท่องเที่ยวรูปแบบที่น้องๆนำเสนอเนี่ย ก็เป็นของคนรุ่นใหม่ที่น่าจะ นำมาประยุกต์โดย คำนึงถึงกฎเกณฑ์แต่รูปแบบเป็นรูปแบบที่สวยงามมากครับ และคิดว่าเหมาะสมที่จะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์
ตอนนี้สถิติของการเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่ ย่านเมืองเก่านี้มันมากน้อยแค่ไหน
ผมนำเรียนนิดหนึ่งนะครับบริเวณย่านเมืองเก่าเนี่ยเนื่องจากสงขลาเนี่ยเป็นเมืองที่มีอายุ 200 กว่าปี นะครับการออกแบบถนนแต่เดิมเนี่ยค่อนข้างจะเล็กเนื่องจาก รถรางเนี่ยค่อนข้างจะไม่เยอะ นะครับและหลังจากที่เราเป็นเมืองท่องเที่ยวมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้นเนี่ยการสัญจรของรถในถนนแคบๆก็มีมากขึ้น ปัญหาเรื่องอุบัติเหตุนี่เกิดขึ้นทุกวัน นะครับอันนี้เนี่ยการแก้ปัญหาอุบัติเหตุนอกจากตำรวจจราจรนอกจาก ท้องถิ่นแล้วเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับความร่วมมือของผู้ขับขี่และความร่วมมือของผู้ประกอบการที่อยู่ในพื้นที่ด้วย วันนี้การแก้ปัญหาทุกอย่างต้องบูรณาการร่วมกันนะครับต้องมาคิดร่วมกันปัญหาตรงไหน ที่ท้องถิ่นจะรับผิดชอบไปแก้ไขปัญหาตรงไหนที่ทางเจ้าหน้าที่ผู้รักษากฎหมายจะนำไปแก้ไข ผู้ประกอบการอยากจะได้แบบไหน เราต้องมาหารือกัน และมากำหนดรูปแบบที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่ มีความปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวครับ
สัญลักษณ์เตือนภัยรอบตัวเรานำมาถ่ายทอดให้เป็นแฟ ที่สะท้อนความงดงามท่ามกลางความเสี่ยง เตือนให้เราตระหนักว่าแม้สิ่งที่ดูอันตรายก็สามารถแปลเปลี่ยนเป็นแรงบันดาลใจได้ หากเราเรียนรู้ที่จะระวังและเคารพกฎจราจร ชุดที่ 2 Traffic Culture ต่อด้วยชุดสีแดงสะกดสายตาในชื่อ Traffic Culture ผลงานของนางสาวโนไฮดา มาเกะชุดที่ดึงแรงบันดาลใจจากป้ายสัญญาณจราจรและแฟชั่น streetwear ชวนให้เรามองเห็นชีวิตในเมือง ความวุ่นวาย ความเป็นระเบียบ และกฎเกณฑ์ที่ทุกคนต้องเคารพ เพราะบนถนนกฎคือสิ่ง ชุดต่อไปนะคะ Stop Fix Light Streetwear ไฟจราจร มากันที่กลุ่มที่ 2 กับ Stop Fix Light ผลงานของนางสาวฟาติมะ ลาแลแม ชุดที่ได้สร้างแรงบันดาลใจจากสัญญาณไฟจราจรและป้ายโค้ง เตือนผู้ขับขี่ให้ลดความเร็ว ลดความประมาท นำสีเขียวเหลืองแดงมาทับกระเป๋า ที่เขียนว่า Stop ย้ำเตือนเราทุกก้าวเดินว่าการเคารพกฎเล็กๆ คือการปกป้องชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ยะนุชราวิกุล ชุดที่หยิบยกป้ายเตือน และเครื่องหมายความปลอดภัยบนถนนมาถ่ายทอดเป็นแฟชั่น สะท้อนว่าความปลอดภัยไม่ใช่ข้อจำกัด แต่คือสีสันของชีวิตที่ช่วยให้เราเดินทางอย่างสร้างสรรค์และมั่นคง ชุด Circle of Safety ผลงานของนางสาว มุลลา กาเว แรงบันดาลใจจากป้ายห้ามและสัญลักษณ์ข้อจำกัดบนท้องถนน ถ่ายทอดผ่านสีดำแดงขาว ที่สะท้อน บ่งบอกถึงอิสระและข้อห้ามที่เดินเคียงคู่กัน เช่นเดียวกับชีวิตเราว่า ทุกครั้งที่ออกเดินทาง หมวกกันน็อกคือเกราะป้องกันชีวิต แล้วก็ชุดคอสไลน์ชุดผู้หญิงผู้ชายที่หยิบเอาเข็มขัดนิรภัยมาผสมกับสีสะท้อนแสง และลวดลายมอเตอร์ไซค์สีดีไซน์เป็นแฟชั่นที่ทรงพลัง เพื่อย้ำเตือนเราว่าเข็มขัดนิรภัยอาจเป็นเพียงเส้นสายเล็กโชว์ที่ไม่ได้หยุดอยู่ที่ความงาม แต่เป็นการสื่อสารเวในครั้งนี้ไปสู่ชีวิตประจำวันของเรา เพื่อสร้างสังคม สร้างถนนที่แล้วก็มีดร.การคุณเจริญนะคะ แล้วก็ทางอาจารย์หัวหน้าโครงการค่ะ แล้วก็ทีมน้องตรงกลางค่ะ เราจะมีกดไลค์ด้วยไหมคะ เมืองเก่าที่งดงามค่ะ มีความปลอดภัยและสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็กับทุกๆคนนะคะ ทุกๆทีมนะคะ ทุกๆพื้นที่ด้วยนะคะ มายิ้มกว้างๆเลยค่ะ
ก็ ดร.การ ประธานสถาปนิก ปักษ์ใต้นะครับทาง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะครับ จากยะลานะครับจาก มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ปัตตานี นะครับน้องๆคนรุ่นใหม่ซึ่งมาจำเสนอ ในการที่จะพัฒนาเมือง นะครับวันนี้เนี่ย เราต้องยอมรับนะครับว่า ในเรื่องการพัฒนาเมืองเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับยิ่งสงขลาเองของเรานะครับซึ่งเป็นพื้นที่เป้าหมายไม่ว่าของอบต.เศรษฐกิจสร้างสรรค์ซึ่งมาจากงานปักษ์ใต้ดีไซน์วีคอยู่ นะครับก็ได้วางเป้าหมายให้เทศบาลนครสงขลาเป็นตัวหลักในการที่จะเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับจะเห็นว่า เมื่อกี้ผมก็เพิ่งได้รับ ข้อร้องเรียนมาว่าในเวลาเราจัดงานในบริเวณย่านเมืองเก่าเนี่ย รถลาค่อนข้างจะติดเป็นอย่างมากนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ย มันนอกจากว่ารถจะติดแล้วนะครับจำนวนรถมากเนี่ย ทำให้นักท่องเที่ยวนี่ไม่มีความปลอดภัยนะครับผมได้ชมนิทรรศการของน้องๆซึ่งได้ดีไซน์ออกแบบมาเพื่อให้ มีสีสันเหมาะกับเมืองท่องเที่ยวและเป็นแรงกระตุ้น ให้คนได้มีจุดสังเกตจุดสนใจ ผมถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับแต่ผมก็ได้ให้ข้อคิดไปนิดนึงว่า ในรูปแบบต่างๆในเรื่องของการจราจรในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเนี่ย นะครับมันจะมีกฎหมายเป็นตัวกำหนดอยู่ เราจะต้องออกแบบสีสันให้มันสอดคล้องกับที่ระเบียบข้อบังคับได้ดำเนินการไว้ จะเห็นสัญลักษณ์ของการจราจรถ้าเราตอบสัญลักษณ์ไม่ถูกเราก็สอบใบขับขี่ไม่ได้การที่เราจะมาประยุกต์ในกฎเกณฑ์นะครับเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่คนรุ่นใหม่จะต้อง คำนึงถึงประโยชน์ได้จริงๆนะครับย่านเมืองเก่าเนี่ยผมนำเรียน การจราจรเรื่องการท่องเที่ยว นะครับ บาท ในเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณี นะครับก็ทำให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้นการจราจร
ขอบคุณมากนะคะ พลังของคนรุ่นใหม่จริงๆนะคะ
ก็คือเราเอามาเป็นเคส เอามาทำเป็นเคสหมวกกันถ้าเราเอาถอดออกมาก็เป็นหมวกที่เอามาเป็นแฟชั่นด้วยก็ได้ แล้วก็อีกหนึ่งฟังก์ชันก็คือเป็นกระเป๋าด้วยค่ะ สามารถสะพายเป็นกระเป๋าได้ด้วย
จนเกิดเป็นเขาเรียกว่าเป็นพลังในการขับเคลื่อนโดยใช้ทักษะ ที่เป็น
แรงบันดาลใจก็คือมาจากเพื่อนๆในมอ หรือว่าการสังเกตการณ์ในพื้นที่ของเราเลยค่ะ ก็คือ ด้วยความที่เราเรียนนวัตกรรมออกแบบ เราต้องในช่วงปี2อะค่ะปีเทอมที่แล้วก็คือเราจะเรียนในเรื่องของการใช้ฟังก์ชันให้มัน